วิธีการเปลี่ยนแปลงการนำส่งภาษี กรณีที่ทำการนำส่งภาษีไปแล้ว แต่ต้องการนำส่งใหม่อีกครั้ง สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ แถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูจัดการงาน คลิกเมนูจัดการงานค่ะ จากนั้นคลิกเมนูภาษีรถค่ะ ระบบจะแสดงหน้าจัดการภาษีรถด้านบนนะคะ จะแสดงแถบงานทั้งหมดค่ะ เราทำการคลิกแถบรายการนำส่งได้เลย มุมบนด้านขวามือนะคะ จะมีปุ่มรอบนำส่งและปุ่มวันที่อยู่ เราทำการคลิกเลือกรอบนำส่งและวันที่ที่ต้องการได้เลยค่ะ ในส่วนนี้เราทำการบันทึกผลโดยการคลิกปุ่มไอคอนรูปแผ่นดิสสีเหลืองทางด้านขวามือได้เลยค่ะ จากนั้นทำการบันทึกผลไม่ผ่านค่ะ ถัดมาทำการกรอกสาเหตุลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึกค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ระบบก็จะทำการบันทึกผลให้สำเร็จค่ะ จากนั้นนะคะเราทำการคลิกแท็บตรวจสอบได้เลยค่ะ งานจะกลับมาอยู่ที่แท็บตรวจสอบค่ะ จากนั้นเราทำการนำส่งใหม่ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ